มาถ่ายนะครับมาถ่ายทำใกล้ๆบ้านวันนี้แต่ก็ไม่เป็นไรนะครับพี่น้องนานๆมาทีนะครับ ก็ถ่ายหลายๆสถานที่มันผมจะเดินไปทาง รั้วแถวบ้าน ร้านตัดผมนักแหละครับพี่น้องแถวรั้วนะครับ จะ มีความสวยงามแตกต่างโดดเด่นต่างกันไปนะครับพี่น้อง อะไรประมาณนี้นะครับพี่น้องนะครับยกตัวอย่างเช่นณตอนนี้นะครับ ผมบรรยายว่านะครับ มาถ่ายทำที่ไหนที่ว่าการอำเภอปัก เริ่มต้นขายแล้วใช่ไหม
ขายอะไรคะเนี่ย
อ๋อถ่ายคลิปเรียว
อ๋อ
ครับ นี่เห็นไหมพี่น้องเห็นไหม สวัสดีครับพี่น้องนะครับวันนี้ก็ มาเจอกันอีกเช่นเคยนะครับพี่น้องแต่ พวกเรานะครับมันเป็นการงานนะครับพี่น้องมันเป็นงานการงานที่เราจะต้องถ่ายทำรูปภาพนะครับ ไว้ให้พี่น้องได้ชื่นชมนะครับ อะไรประมาณนี้นะครับพี่น้องนะครับยกตัวอย่างเช่นณตอนนี้นะครับ ผมบรรยายว่านะครับ มาถ่ายทำที่ไหนที่ว่าการอำเภอปทุมกันนะครับแล้วมีต้นไม้นะครับใหญ่โตนะครับ ต้นไม้นะครับมาประดับมากอบด้วยนะครับพี่น้องนี่ผมก็จะเดินไปทางนู้นนะครับพี่น้อง มาถ่ายนะครับมาถ่ายทำใกล้ๆบ้านวันนี้แต่ก็ไม่เป็นไรนะครับพี่น้องนานๆมาทีนะครับ ก็ถ่ายหลายๆสถานที่มันผมก็จะได้โพสต์ออกไปนะครับพอได้ชื่นชมแล้วพี่น้องก็มีความสุขนะครับฟังคำบรรยายของผมด้วยนะครับ ว่าผมบรรยายยังไงมันยังมีอีกเยอะนะครับ ไม่ใช่แบบเราทำงานแบบ เอาเผากินเราก็แบบต้องมาดูสถานที่นะครับพี่น้องพวกต้นปาล์มสวยๆงามๆนะครับพี่น้อง ก็ ออกมาถ่ายแต่ละที่นั้น จะถ่ายทำกันอย่างมีความสุขนะครับสำหรับ ก็ขอขอบคุณมากเลยนะครับพี่น้องสำหรับคลิปนี้ผมก็ จะถ่ายทำวันนี้ถ่ายทำนี่ ที่ว่าการอำเภอปักธงก็ขอขอบคุณมากเลยนะครับพี่น้องสำหรับคลิปนี้ผมก็ จะถ่ายทำวันนี้ถ่ายทำนี่ ที่ว่าการอำเภอปักธง กาแฟ นะครับ พวกน้ำนะครับผมก็จะได้โพสต์ออกไปนะครับพอได้ชื่นชมแล้วพี่น้องก็มีความสุขนะครับฟังคำบรรยายของผมด้วยนะครับ ว่าผมบรรยายยังไง มาถ่ายนะครับมาถ่ายทำใกล้ๆบ้านวันนี้แต่ก็ไม่เป็นไรนะครับพี่น้องนานๆมาทีนะครับ ก็ถ่ายหลายๆสถานที่มันอะไรประมาณนี้นะครับพี่น้องนะครับยกตัวอย่างเช่นณตอนนี้นะครับ ผมบรรยายว่านะครับ มาถ่ายทำที่ไหนที่ว่าการอำเภอปัก ก็ขอขอบคุณมากเลยนะครับพี่น้องสำหรับคลิปนี้ผมก็ จะถ่ายทำวันนี้ถ่ายทำนี่ ที่ว่าการอำเภอปักธง นะ เขาขายของเขา นะครับขายพวก กาแฟ นะครับ พวกน้ำนะครับ สวัสดีครับพี่น้องนะครับวันนี้ก็ มาเจอกันอีกเช่นเคยนะครับพี่น้องแต่ ไม่ใช่นะครับ คือถ้าถามว่ามีความสุขไหมออกมาทำงานอย่างนี้สุขนะครับพี่น้องนะครับมีความสุขมากเลยนะครับมันสุขกับการงานนะครับพี่น้องถ้าถามเท่านี้นะครับพี่น้องไว้พบกันคลิปหน้านะครับคลิปต่อๆไปนะครับ โชคดีมีความสุขสวัสดีครับพี่น้อง สวัสดีครับพี่น้องนะครับวันนี้ก็ มาเจอกันอีกเช่นเคยนะครับพี่น้องแต่ เขาขายของเขา นะครับขายพวกชมกันนะครับแล้วมีต้นไม้นะครับใหญ่โตนะครับ ต้นไม้นะครับมาประดับมากอบด้วยนะครับพี่น้องนี่ผมก็จะเดินไปทางนู้นนะครับพี่น้องใช่นะครับ คือถ้าถามว่ามีความสุขไหมออกมาทำงานอย่างนี้สุขนะครับพี่น้องนะครับมีความสุขมากเลยนะครับมันสุขกับการงานนะครับพี่น้องถ้าถามมันยังมีอีกเยอะนะครับ ไม่ใช่แบบเราทำงานแบบ สุขเอาเผากินเราก็แบบต้องมาดูสถานที่นะครับพี่น้องอะไรประมาณนี้นะครับพี่น้องนะครับยกตัวอย่างเช่นณตอนนี้นะครับ ผมบรรยายว่านะครับ มาถ่ายทำที่ไหนที่ว่าการอำเภอปัก มาถ่ายนะครับมาถ่ายทำใกล้ๆบ้านวันนี้แต่ก็ไม่เป็นไรนะครับพี่น้องนานๆมาทีนะครับ ก็ถ่ายหลายๆสถานที่มันผมก็จะได้โพสต์ออกไปนะครับพอได้ชื่นชมแล้วพี่น้องก็มีความสุขนะครับฟังคำบรรยายของผมด้วยนะครับ ว่าผมบรรยายยังไงผมจะเดินไปทาง รั้วแถวบ้าน ร้านตัดผมนักแหละครับพี่น้องแถวรั้วนะครับ ผมจะเดินไปทาง รั้วแถวบ้าน ร้านตัดผมนักแหละครับพี่น้องแถวรั้วนะครับ ผมจะเดินไปทาง รั้วแถวบ้าน ร้านตัดผมนักแหละครับพี่น้องแถวรั้วนะครับ ผมก็จะได้โพสต์ออกไปนะครับพอได้ชื่นชมแล้วพี่น้องก็มีความสุขนะครับฟังคำบรรยายของผมด้วยนะครับ ว่าผมบรรยายยังไงใช่นะครับ คือถ้าถามว่ามีความสุขไหมออกมาทำงานอย่างนี้สุขนะครับพี่น้องนะครับมีความสุขมากเลยนะครับมันสุขกับการงานนะครับพี่น้องถ้าถามคุณละสถานที่เท่านั้นเองวันนี้เป็นสถานที่ ที่ว่าการอำเภอปักธงชัยนะครับพี่น้อง แต่ เราก็ผมจะเดินไปทาง รั้วแถวบ้าน ร้านตัดผมนั่นแหละครับพี่น้องแถวรั้วนะครับ ชมกันนะครับแล้วมีต้นไม้นะครับใหญ่โตนะครับ ต้นไม้นะครับมาประดับมากอบด้วยนะครับพี่น้องนี่ผมก็จะเดินไปทางนู้นนะครับพี่น้อง ก็ขอขอบคุณมากเลยนะครับพี่น้องสำหรับคลิปนี้ผมก็ จะถ่ายทำวันนี้ถ่ายทำนี่ ที่ว่าการอำเภอปักธง เริ่มต้นขายแล้วใช่ไหม
ขายอะไรคะเนี่ย
อ๋อถ่ายคลิปเรียว ครับ นี่เห็นไหมพี่น้องเห็นไหม ชมกันนะครับแล้วมีต้นไม้นะครับใหญ่โตนะครับ ต้นไม้นะครับมาประดับมากอบด้วยนะครับพี่น้องนี่ผมก็จะเดินไปทางนู้นนะครับพี่น้องนะครับ ต้องมาดูสถานที่สำหรับคลิปนี้นะครับ ก็ขอจบคลิปไว้แต่เพียง เขาขายของเขา นะครับขายพวก เขาขายของเขา นะครับขายพวกผมก็จะได้โพสต์ออกไปนะครับพอได้ชื่นชมแล้วพี่น้องก็มีความสุขนะครับฟังคำบรรยายของผมด้วยนะครับ ว่าผมบรรยายยังไงผมก็จะได้โพสต์ออกไปนะครับพอได้ชื่นชมแล้วพี่น้องก็มีความสุขนะครับฟังคำบรรยายของผมด้วยนะครับ ว่าผมบรรยายยังไง มีความสวยงามแตกต่าง โดดเด่นต่างกันไปนะครับพี่น้อง มันยังมีอีกเยอะนะครับ ไม่ใช่แบบเราทำงานแบบ สุกเอาเผากินเราก็ต้องมาดูสถานที่นะครับพี่น้องกับต้นปาล์มสวยๆงามๆนะครับพี่น้อง ก็ ออกมาถ่ายแต่ละที่นั้น จะถ่ายทำกันอย่างมีความสุขนะครับสำหรับผมก็จะได้โพสต์ออกไปนะครับพอได้ชื่นชมแล้วพี่น้องก็มีความสุขนะครับฟังคำบรรยายของผมด้วยนะครับ ว่าผมบรรยายยังไงธงชัยนะครับ ก็มีสนามนะครับ สวยๆงามๆให้พี่น้องได้ใช้อะไรประมาณนี้นะครับพี่น้องนะครับอยากยกตัวอย่างเช่นณตอนนี้นะครับ ผมบรรยายว่านะครับ มาถ่ายทำที่ไหนที่ว่าการอำเภอปักชัยนะครับ คือถ้าถามว่ามีความสุขไหมออกมาทำงานอย่างนี้สุขนะครับพี่น้องนะครับมีความสุขมากเลยนะครับมันสุขกับการงานนะครับพี่น้องถ้าถามว่าทำงานเหนื่อยไหมทำงานเหนื่อยนะครับแต่ความสุขกับการงานมันยังมีอีกเยอะนะครับพี่น้อง นะครับ ความสุขกับการงานธงชัยนะครับ ก็มีสนามนะครับ สวยๆงามๆให้พี่น้องได้ใช้อะไรประมาณนี้นะครับพี่น้องนะครับอยากยกตัวอย่างเช่นณตอนนี้นะครับ ผมบรรยายว่านะครับ มาถ่ายทำที่ไหนที่ว่าการอำเภอปากเท่านี้นะครับพี่น้องไว้พบกันคลิปหน้านะครับคลิปต่อๆไปนะครับ โชคดีมีความสุขสวัสดีครับพี่น้องไปผมจะเดินไปทาง รั้วแถวบ้าน ร้านตัดผมนั่นแหละครับพี่น้องแถวรั้วนะครับ กาแฟ นะครับ พวกน้ำนะครับ นะ เขาขายของเขา นะครับขายพวกธงชัยนะครับ ก็มีสนามนะครับ สวยๆงามๆให้พี่น้องได้ธงชัยนะครับ ก็มีสนามนะครับ สวยๆงามๆ